อีซันขนมอะไรอะดูดิสกปรกอะ
น้องเขาก็บอกอยู่นี่ไงว่าขนมบัวลอยไม่ได้ยินหรือไงฮะ น้องแล้วนี่ ขายคนเดียวหรือไงฮะ
ครับขนมบัวลอยไหมครับสดๆใหม่ๆทุกวันเลยครับแม่ผมทำเอง
อ๋อแล้ว แม่น้องไปไหนฮะ
คือแม่ผมป่วยครับทำงานทำขนมอยู่บ้าน ผมอยากช่วยแม่เลยเดินออกมาขายขนมครับ
น่าสงสารนะเอาคุณ เอางี้แล้วกันน้องน้องขายชุดเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ชุดละยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาท อืมวันนี้ยังขายไม่ได้เลยนี่เอางี้แล้วกันพี่เหมาหมดเลย
โห หมดนี่เลยเหรอครับพี่ชายพี่ชายใจดีจัง ทั้งหมดนี่สิบชุดชุดละยี่สิบห้าบาท
อืม
สองร้อยห้าสิบครับผมลดให้สองร้อยพอครับ
นี่คุณเห็นปะคิดเลขเก่งด้วยนะเนี่ย เอางี้นะน้อง พี่ให้ห้าร้อยเลยที่เหลือเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าทุนการศึกษาแล้วกัน
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ซันกล้าซื้อไปได้ยังไงอะเฟิร์นว่ากินไม่ได้หรอกนะ
ทำไมคุณ ก็ผมอยากจะซื้อทานนะเผื่อเอาไปแจกเพื่อนๆไงฮะแล้วทำไมผมให้ตังค์น้องแล้วมันเป็นยังไงฮะ
เฟิร์นว่านะเอาเงินมาให้เฟิร์นเถอะอย่าไปซื้อเลย
ผมให้คุณมาทั้งชีวิตกันคุณจะเอาอะไรอีกฮะ
แต่ว่ามันสกปรก
ให้ผมไปขายนาฬิกาเอามาให้คุณอีกไหม
ได้นะ
คุณหัดช่วยมีน้ำใจกับคนอื่นบ้างนะเข้าใจไหม อ่ะน้องเดี๋ยวน้องจัดการเลยนะ
บัวลอยไหมครับบัวลอยไหมครับ
อ้าวตัวเล็กขายที่นี่ด้วยเหรอ
ครับพี่
โอ้ยวันก่อนพี่กินบัวลอยเราไปเนี่ยอร่อยมากเลยนะ งั้นเอางี้แล้วกันวันนี้พี่ขออีกสองชุดแล้วกันจะเอาไปฝากแฟน
งั้นวันนี้ผมแถมให้ไปเลยอีกสองชุด
เฮ้ยไม่เป็นไรของซื้อของขายเอามาสองชุดพอ
ไม่เป็นไรครับผมให้
<laughs> ตามใจเราแล้วกันไงก็ ฝากด้วยนะ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยนี่เรียนหนังสือหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เรียนครับผมอยู่กับแม่ครับ อยู่กับแม่สองคนครับ
แล้วแม่เราเป็นไงบ้างอะฮะโอเคนะ
ก็โอเคเรื่อยๆครับ
แต่เห็นว่าวันก่อนไม่สบายนี่ ไหวนะ
ไหวครับ
โอเคโอเคไงก็ดีแล้วแหละตั้งใจขายของ
บัวลอยที่สั่งได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ขายหมดแล้ว กลับไปหาแม่ดีกว่า
ฮัลโหลเฟิร์น วันนี้ซันจะถึงบ้านช้านะเฟิร์นกินข้าวก่อนได้เลย เดี๋ยวไปทำธุระนิดหน่อยนะแค่นี้นะ
แม่ครับผมกลับมาแล้ววันนี้ผมขายหมดเกลี้ยง ซื้อกับข้าวมาให้แม่ด้วยครับ
ขอบใจมากจ้ะลูก เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม เนี่ยถ้าแม่ไม่ได้หนูนะแม่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง
ไม่เหนื่อยครับผมอยากช่วยแม่ มีแต่คนชมว่าขนมแม่อร่อยมากแม่ทำเพิ่มเลยนะจะได้ขายเยอะๆมีเงินมาใช้ค่าใช้จ่ายในบ้าน
จ้ะลูก อืม
แม่ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อืมก็ดีขึ้นแล้วลูก
เอานะตามมา
แล้วลูกมันเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่เหนื่อย
ตัวเล็ก แม่สวัสดีครับ
อ้าวพี่ เจอกันอีกแล้ว
พี่มีของมาให้ด้วย เอาเอาไปสิ
อะไรอ่ะลูก
โห เสื้อผ้าใหม่ รองเท้าใหม่ พี่เอามาให้ผมทำไมครับเนี่ย
ซัน เฟิร์นบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้ของมันแล้ว เนี่ยญาติก็ไม่ใช่ น้องก็ไม่ใช่ ให้มาทำไม
เฟิร์นเฟิร์นใจเย็นก่อนนะ คือเรามีมากกว่าเขาอะเฟิร์นไม่เห็นได้ไงว่าแม่เขาก็ไม่สบายอยู่แถมเสื้อผ้าน้องก็เก่าซันก็แค่อยากให้ของใหม่ๆกับน้องเขาเองอะ
อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเลย
เอาหัด เฟิร์นหัดมีน้ำใจบ้างสิ น้องถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนนะต้องไปรีบไปง้อแฟนก่อนอะ
ครับ
เฟิร์น เป็นอะไรเนี่ยฮะ
เอ้าก็เฟิร์นไม่ชอบอ่ะ
เอาก็หัดมีน้ำใจบ้างสิก็ช่วยๆน้องเขาไป ไอ้นี่มา หงุดหงิดอะไรเนี่ย
พี่ครับ พี่ลืมกระเป๋าตังค์ครับ
กระเป๋าตังค์เฟิร์นจริงด้วยอะซัน
ไง
ขอบคุณนะน้อง แล้วทำไมน้องถึงเอามาคืนพี่อะ
พี่ชายช่วยซื้อขนมผมตลอด ให้ของผม พี่สาวเป็นแฟนพี่ชายก็เหมือนคนมีบุญคุณกับผมแหละครับ
ขอบคุณนะ งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่ให้เงินน้องไปสองพันนะ นี่
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ให้แม่ทำขนมมาให้พี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปให้พนักงานที่บริษัท
ครับ
เป็นไงฮะผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่ามองคนที่ภายนอกนี่ขนาดตังค์เนี่ยอยู่ในกระเป๋าตังค์คุณเนี่ยตั้งหลายพันน้องเขายังไม่เอาไปเลยแม่เขาป่วยอยู่เห็นปะ
รู้แล้ว ต่อไปนี้เฟิร์นก็จะช่วยคนละ ช่วยทุกคนเลย เอาไหม
ดีมากจ้ะ น่าตีสักทีไหมเนี่ย น้องถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย น้องก็ไปดูแลแม่นะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นเด็กดี
ว้าย วันเกิดแม่ตัวเองทั้งทีอ่ะพามาเลี้ยงร้านเล็กๆแบบนี้เหรออืมแต่ก็ดูเหมือนร้านอาหารตามสั่งข้างทางเลยนะพี่
ป้าคะ
เฟิร์น เอ๊ะ พอดีเฟิร์นอ่ะเขาทำงานอยู่ที่ร้านนี้จ้า แหมอายุก็ปูนนี้แล้วเนาะจะจัดวันเกิดหรือไม่จัดก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แค่มากินข้าวด้วยกันในครอบครัวเรียบๆง่ายๆแค่นี้ก็พอแล้ว
อืมจ้าจ้า อ่ะลูกแอนนั่งสิลูก
ค่ะแม่
หืม ทำไมอาหารมันมีแค่เนี้ย มาก็ต้องเยอะหลายคนเนี่ยสั่งมาแค่เนี้ยมันจะพอกินอะไรฮะ อ๋อ หรือว่า กลัวเงินไม่พอจ่ายละสิท่า อุ๊ยฉันจ่ายให้ก็ได้นะลูกเนาะ <laughs> น้องคะสั่งอาหารเพิ่มค่ะ
ได้สิคะ
ฮะ โถโถโถลูก นี่หนูลืมตัวเหรอจ๊ะ โอ้ย ป้าคิดว่าหนูอ่ะ เป็นผู้จัดการร้านนี้ซะอีกที่แท้เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟโอ้โหโถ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 นั่ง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 ลงเถอะลูกน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะลูกเนี่ย
เฟิร์น ฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย อะไรอะไรเธอก็ดีกว่าฉันทุกอย่างเลยเนาะ ไม่ว่าจะเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องอื่นๆ แต่ไงตอนนี้ สภาพเธอเป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตาม แค่เงินซื้อของขวัญดีๆสักชิ้นให้แม่ยังไม่มีเลยเหรอ
แม่ครับ โทษทีนะครับที่ผมมาสาย ครับ นี่ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดที่เฟิร์นเขาซื้อให้แม่นะครับ เฟิร์น ส่วนอันนี้ ของผมครับแม่ เฟิร์น ฝากให้แม่ด้วยนะ
ขอบใจจ้ะลูก
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่
นี่ของขวัญเหรอ ดูแค่ข้างนอกกล่องนี่ก็รู้แล้วว่าของปลอม โถเฟิร์น คนอย่างเธออ่ะจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อของแพงๆแบบนี้เหรอ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันว่าเธอไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ้างใครก็ไม่รู้มาเล่นเป็น แฟนเธอใช่ไหม ฉันว่าเสียดายตังค์อ่ะ
แอนนี่พี่ซันแฟนเฟิร์นเองนะพี่ซันคะนี่คุณป้าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องเฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับ
งั้นเดี๋ยวขอข้าวเพิ่มหน่อยแล้วกันนะคะน้อง อุ๊ย อันนี้ดูน่ากินเนาะนี่เฟิร์นเดี๋ยวพี่ตักให้นะเนี่ยอันนี้น่ากินโอ๊ย โอ๊ย หกหมดเลยอะ สงสัยพี่ซุ่มซ่ามไปหน่อยหกหมดเลยอะค่ะแม่อย่างนี้ต้องทำยังไงดีอะคะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นเรียกพนักงานให้ค่ะ
โอ๊ยนี่ไม่ต้องหรอกเฟิร์นไหนๆเนี่ยเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วนี่นะเธอก็เช็ดสิ
แต่นี่มันนอกเวลางานนะคะ แล้วอีกอย่างมันก็เป็นวันหยุดของฉัน
วันหยุดนอกเวลางานถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ทิปเธอเพิ่มเป็นสองเท่าเลยดีไหม ฉันไม่อยากไปรบกวนพนักงานคนอื่นเขาอะเรียกคนอื่นมาเช็ดก็ไม่รู้ว่าจะสะอาดเท่ากับที่เธอเช็ดหรือเปล่า เช็ดหน่อยสิ
คุณครับ ผมว่านี่มันจะเกินไปแล้วนะครับ ก็ให้พนักงานเขาทำสิครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ซัน เดี๋ยวเฟิร์นจัดการเอง แม่คะเฟิร์นฝากหยิบทิชชู่ไว้หน่อยค่ะ
สะอาดสะอาดเลยนะเฟิร์นมันเลอะเทอะอะ
เดี๋ยวผมช่วย
รักกันจังเลยเนาะ
พี่ ฉันว่านะวิธีการเลี้ยงลูกของพี่อ่ะมันน่าจะมีปัญหานะ ดูสิอย่างฉันน่ะเลี้ยงลูกมาพอจบปุ๊บ ก็ได้ทำงาน ตำแหน่งผู้จัดการบริษัท บี อาร์ ซี Group เลยนะ
ฉันว่าเฟิร์นอะมาทำตำแหน่งคนรับใช้ส่วนตัวของแอนดีกว่าเนาะ เออเฟิร์นพอดีว่าวันเนี้ยฉันเอารถมาเดี๋ยวฉันไปส่งดีไหม
โทษทีนะครับ รถคันนี้เหรอครับ
อ่ะใช่ค่ะวันนี้ฉันเอารถคันนี้มาค่ะรถฉันเอง
โห รถสวยมากเลยนะครับ แหม อยากนั่งเลยนะครับ
<laughs> นั่งได้นะคะเดี๋ยวฉันไปส่งให้ได้ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสามคนขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะสบายมากฉันน่ะเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว <laughs> อุ๊ย แต่ว่า ลืมไปเลยอ่ะพอดีว่าวันเนี้ยมีธุระด่วนที่จะต้องไปต่อ ยังไงอาจจะต้องนั่งวันหลังแล้วล่ะค่ะอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวฉันเรียกรถให้ให้รถมารับเนี่ยมีแอปเรียก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยว ผมเรียกเองดีกว่า สะดวกกว่า
<laughs> อืม
ถ้างั้นเรากลับเลยเนาะ
ค่ะ
โรเช็ค ฉันอยู่ที่รถแล้วนะ มาได้เลย
ขอโทษครับ รถพร้อมแล้วครับ จะกลับเลยไหมครับ
กลับเลยครับคุณเช็ค แล้วก็ช่วยเคลียร์ที่ให้กับแม่แล้วก็เฟิร์นด้วยนะ
ได้เลยครับ
เอาโทษทีครับ รถคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ คือผมเนี่ย เป็นลูกชายท่านประธานนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท บี อาร์ ซี Group ที่คุณทำอยู่ แต่ไม่อยากรู้เลยนะครับว่าบริษัทของเราเนี่ย มีคนนิสัยแบบคุณด้วย เอางี้แล้วกันครับผมว่าผมจะปรับเปลี่ยนนะครับว่าจะให้เฟิร์นเนี่ยเขาไปทำตำแหน่งคุณคุณทำตำแหน่งอะไรนะครับ
ผู้จัดการฝ่ายขายค่ะ
ดีเลยครับเฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นไปทำตำแหน่งงานนี้นะส่วนคุณ ถ้ายังอยากทำงานบริษัทผมต่อเนี่ยผมมีตำแหน่งว่างนะครับ ตำแหน่งทำความสะอาดนะครับ เพื่อคุณไปทำแล้วเนี่ยจะได้ขจัดความสกปรกที่มันอยู่ในสมองของคุณแล้วก็ชอบดูถูกคนอื่นด้วย ถ้าสนใจเนี่ย ก็มาที่ออฟฟิศผมนะครับ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะฮะ ไปอ๋อ แล้วขอบคุณนะครับ สำหรับอาหารอร่อยมากเลยฮะ แต่มันมีแต่ของคาวนะครับ ไม่มีของหวานถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปกินของหวานตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ล้างปากนะครับ
สวัสดีค่ะ
เช็คเดี๋ยวฉันมานะ
ครับ
อืมนี่แกทำงานภาษาอะไรฮะไม่รู้จักเจ้านายอะฮะ
หนูไม่เคยเห็นเขานี่ค่ะแม่
อายฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะอายอายเขาจริงๆเลยเนี่ยหนูเอ้ย
อ๋อขอโทษค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อายเขาไหมเนี่ยฮะดูสิ